大家好สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับเราชิมิวเช่นเคยในรายวิชาภาษาจีนนะคะ สำหรับในวันนี้เนี่ยเราชิมิวก็มีเนื้อหา เกี่ยวกับแบบฝึกหัดมาสอนนักเรียนนะคะ เราชื่อขอทบทวนก่อน เมื่อครั้งที่แล้วเราเรียนแบบเรียนใช่ไหมคะ แล้วก็เราชื่อได้สั่งงานก็คือ ให้นักเรียนเนี่ย เขียนใช่ไหมคะ เขียนแบบฝึกทบทวนนี้ แล้วก็ส่งมาให้เราชื่อในรายกลุ่มถูกไหม แล้วนักเรียนบางคนนะคะที่ยังไม่ได้ส่งงานของเราชื่อนะ สามารถส่งมาในอัลบั้มในไลน์ได้นะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราชื่อก็จะทบทวนก่อน จากนั้นเราชื่อก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในอีกเล่มหนึ่งนะคะ โอเคเนาะ ค่ะในวันนี้เราจะมาทบทวนเสียงสระเดี่ยวทั้งหกตัวนี้ก่อนเลย ตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวที่หนึ่งก็คือตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้นะ อ่านว่าอะไรนะนักเรียน อ่านว่า R นะคะ อ่านว่า R นั่นเอง R ต่อไป O ใช่ไหมคะ O เอ E U U R ให้นักเรียนอ่านออกเสียงพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม R O เอ E U U อ่า โอเค อ่านได้แล้วเนาะ ทีนี้ ให้นักเรียนนะคะ หยิบ หนังสือที่เป็นเล่มแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ ที่มันจะเขียนด้านมุมขวา บนว่าแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนหยิบขึ้นมาเลยค่ะ อ่า หยิบขึ้นมาเลย แป๊บหนึ่งนะ อ่า เมื่อนักเรียนหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ เมื่อนักเรียนหยิบขึ้นมาแล้วนะ แป๊บหนึ่ง นักเรียนก็จะพบกับ หน้าตาของแบบฝึกหัดก็จะเป็นแบบนี้ถูกต้องไหม อ่า ถูกต้องไหมคะ เราชื่อขออนุญาตซูมให้นักเรียนดู แป๊บหนึ่งนะคะ เอาเราชื่อกดผิด อ่า ขออนุญาตซูม โอเค ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะ อ่ะก็จะมีรูปลิง รูปสุนัข นก หมู แล้วก็อะไรน่ะ แมวหรือเสือน่ะ ใช่ไหมคะ แล้วก็รูปงูใช่ไหมคะ อ่า จะเป็นหน้าตาแบบนี้ โจทย์เขาบอกว่า ฟังตามลำดับแล้วก็เขียนเสียงสระลงไปถูกไหม แต่ในที่นี้เราชื่อก็จะทำให้นักเรียนเข้าใจโดยการ เราชื่อก็จะบอกว่าอ่ะคำที่หนึ่งรูปลิง รูปลิงพูดว่าสมมุติพูดว่าอี นักเรียนก็เขียนสระอีลงไปใช่ไหมคะ เขียนลงไปในกรอบสี่เหลี่ยมที่พี่ลิงเขาชูมือขึ้นใช่ไหมอ่าโอเคนะ ตัวอย่างก่อนเนาะตัวอย่างเราชื่อบอกว่าคำที่หนึ่งพี่ลิงพูดว่า เออ ใช่ไหมคะ พอพี่ลิงพูดว่าเออปุ๊บ เด็กๆก็ทำไมเขียนใช่ไหมคะ เขียนเออลงไป เขียนเออลงไป อ่ะสมมตินะสมมติอย่าเพิ่งทำตามนะคะอ่ะเอออ่ะก็เขียนลงไปแบบนี้เข้าใจไหมอ่ะโอเคเนาะทีนี้เราชื่อให้ทำจริงๆแล้วนะอ่าให้ทำจริงๆแล้วนะ ขอปรับขนาดแป๊บหนึ่งโอเคได้แล้วอ่ะเราชื่อก็จะใช้ดินสอในนี้ในการเขียนนะคะ ลายมือมันอาจจะไม่สวย เพราะว่าเราชื่อไม่ถนัดเขียนในเมาส์นะ ให้นักเรียนเขียนสวยๆนะคะ เขียนสวยๆอ่ะตัวแรกพี่ลิง พี่ลิงเขาพูดว่า โออ่าโอ เราชื่อยังไม่เฉลยนะว่ามันเขียนยังไงให้นักเรียนทำก่อนนะคะ โอ ตัวที่สองพี่สุนัขใช่ไหมคะ พี่สุนัขเขาบอกว่า อี อีอ่า พี่สุนัขบอกว่า อี อีคือตัวไหนให้นักเรียนเขียนลงไปเลย ต่อไปก็จะเป็นพี่นกใช่ไหมคะ พี่นกบอกว่า อา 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 พี่นกบอกว่า อา นักเรียนก็เขียนตัว อา ลงไป ต่อมาพี่แมวหรือพี่เสือก็ไม่รู้น่าจะเป็นแมวนะ มีหนวดตรงนี้นะคะ พูดว่า เออ อ่า พูดว่าเออ เด็กๆก็ใส่สระเออลงไป ต่อมาพี่งู พี่งูเขาพูดว่า อู อ่า เด็กๆก็ใส่สระอูลงไป และพี่หมูตัวสุดท้ายนะคะ พี่หมูตัวสุดท้ายเขาพูดว่า อี อ่า อี เด็กๆก็เขียน อี ลงไปตรงที่พี่หมูบอกนะคะ อ่า โอเค ทีนี้เรามาดูพร้อมกัน เราเชื่อว่าหลายคนน่าจะเขียนไปแล้วใช่ไหมคะ หรือหลายคนน่าจะรอที่เราชื่อเฉลยใช่ไหม อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ ดูข้อแรก พี่ลิง พี่ลิงพูดว่า โอ ใช่ไหมคะ เด็กๆ โอ คือตัวไหน อ่ะ เราทบทวนพร้อมกัน R O เอ E U E ใช่ไหม พี่ลิงพูดว่า โอ นั่นคือตัวที่ ที่เท่าไหร่ ที่ สองนะคะ ที่สองนั่นเอง เราก็เขียนไป โอ อ่า เราชื่อก็จะบรรจงนิดนึง อาจจะเขียนไม่สวยนะคะ เพราะว่าเราชื่อใช้เมาส์ อ่า เด็กๆใช้ดินสอนะคะ ก็สามารถเขียนให้สวยๆได้นะ เพราะว่าเราชื่อก็จะตรวจนะคะ ต่อมา คำที่สอง พี่สุนัขพูดว่า อี อ่า อี คือตัวไหน แทนแทนแทน เฉลย ก็คือตัวนี้นะคะ ตัว อู ที่มันมีจุดข้างบนนั่นเองนะคะ มีจุดข้างบน อ่า ต่อมา พี่นก พี่นกพูดว่า อา อ่า พี่นกพูดว่า อา นะคะ อา ก็คือตัว นี้นั่นเอง ตัว อา นะคะ ตัว อา เราชื่ออาจจะเขียนเอียงไปนิดนึงนะ ก็ขออภัยนะคะ ต่อมา พี่แมว พี่แมวพูดว่า พี่แมวหรือพี่เสือไม่รู้เนาะ เออ อา สระเออ คือตัวไหน แทนแทนแทน เออ ก็คือตัวนี้ นั่นเอง อ่า ตัวเออ ได้แล้ว ต่อมาพี่งู พี่งูพูดว่า อู อ่า อู ก็คือตัวนี้นั่นเอง อ่า ตัวอู ก็คือตัวนี้ อ่า เราชื่อเขียนไม่สวยเลย ไม่เป็นไรเนาะ ต่อมา พี่หมูตัวสุดท้ายพูดว่า อี อ่า อี ก็คือตัวนี้ อ่า ตัว อี ก็คือตัวนี้นั่นเอง โอเค หกตัวเด็กๆทำเสร็จหรือยังคะหกตัว อ่ะเสร็จแล้วเนาะเสร็จแล้วในหน้าที่หกเสร็จแล้วให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่เจ็ดค่ะหน้าที่เจ็ด อ่ะ หน้าที่เจ็ดก็จะเป็นการโยงเส้นจับคู่เสียงสระให้ถูกต้องนะคะอันนี้เราเคยเรียนกันมาแล้วนะคะใน หนังสือเล่มแบบเรียนมีนะคะ อ่ะ เราชื่อก็จะอ่านให้ฟังก่อน R O E E U และ U ใช่ไหม R O E E U U นะคะ อ่ะ โอเคเรามาเริ่มทำเลยตัวแรก ตัว R ตัว R ต้องจับคู่กับรูปภาพไหนคะนักเรียนจำได้ไหมเอ่ย แทนแทนแทนเฉลยตัว R ก็ต้องจับคู่กับ เด็กคนนี้ไงจำได้ไหมอ่า ให้นักเรียนเอาไม้บรรทัดขีดนะคะจะได้ตรงนะคะจะได้ตรงส่วนเราชื่อนั้น ไม้บรรทัดขีดไม่ได้ก็เลยบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวไปนิดนึงเนาะไม่เป็นไรนะคะให้อภัยเราชื่อด้วยนะ ต่อมา ตัวที่สองอ่านว่า O อ่าตัว O เดาซิว่าคือภาพไหนนะ อ่าคือภาพไหนเราซื้อให้เวลา สามวินาทีหนึ่ง สองสามตัว O ก็คือตัว ลูก ไก่นั่นเองไก่กระตากกระตากนั่นเองอ่า ต่อมา ตัวเออสระเออต้องคู่กับใครคะดูสิใช่พี่ปาหรือเปล่า เอหรือว่าจะเป็นพี่ห่านหรือว่าจะเป็นเสื้อตัวนี้ เฉลยตัวเออก็คือต้องโยงไปหา พี่ห่านนั่นเองนะคะพี่ห่านอยู่นี่อ่า ต่อไป สระอีสระอีก็ต้องโยงไปหา อะไรเอ่ยแทนแทนแทน โยงไปหาเสื้อไงคะอีจำได้ไหมโยงไปหาเสื้อนะคะ ต่อมาตัวอูตัวอูที่ไม่มีจุดด้านบนสองจุดใช่ไหมคะตัวโอ อ่ะเราชื่อพูดผิดแล้วตัวอูนะคะตัวอูอ่าตัวอูก็ต้องโยงไปหา บ้านนั่นเองอ่าบ้านอยู่นี่ก็โยงไปหาบ้านนะคะโอเค ต่อมา ตัวสุดท้ายตัว e อ่าตัว e มีจุดสองจุดด้วยนะคะก็ต้องโยงไปหาพี่ปลานั่นเองนะคะพี่ปลาอ่าโยงเลยโยงไปเลยพี่ปลาอยู่นี่อ่าโอเค เรียบร้อยหน้าที่เจ็ดนะคะเรียบร้อยแล้วอ่าผ่านไปทีนี้ อ่ะมาถึงแบบฝึกหัดหน้าที่แปดนะคะหน้าที่แปดหน้านี้เนาะหน้านี้นะคะ ฝึกเขียนและจำนะคะให้เด็กๆเขียนตามรอยปะนะคะเขียนตามรอยปะให้สวยงาม ให้ครบทุกตัวนะคะ วิธีการเขียนก็คือ เด็กๆดูเขามีวิธีการเขียนให้ให้เด็กๆดูลูกศรนะคะดูลูกศรนี้นี่ เขาโยงไปทางไหนให้ขึ้นให้เขียนไปทางไหนนักเรียนก็เขียนตาม เราชื่อจะเขียนให้ดูก่อนอาจจะไม่ตรงเป๊ะเพราะว่าเราชื่อใช้เมาส์เขียนนะคะ อ่ะดูตัวแรกเขาบอกให้เขียนแบบนี้เราชื่อก็เขียนเลย อ่ะ โอเค เราชื่อเขียนแล้ว ต่อมาเขียนอีก อ่ะ เราชื่ออาจจะเขียนได้ไม่สวยเหมือนที่หนูเขียนนะคะเพราะว่าเราชื่อใช้เมาส์เราชื่อไม่ได้ใช้ดินสอนะคะ อ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะให้เด็กเขียนให้หมดเลยนะคะตามเส้นปะต่อมาตัวที่สองเขาให้เขียนยังไงอ่าเราชื่อเขียนให้ดูหนึ่งสองสาม อ่าเราชื่อเขียนแบบนี้เหมือนเหมือนเหมือนตัวหนอนเลยอ่ะเพราะว่าเราชื่อใช้เมาส์มันเขียนไม่สวยนะคะต้องใช้ดินสอนะคะเด็กๆต่อไปตัวนี้จากบนลงล่างนะคะอ่าชื่อเขียนให้ดูหนึ่งสองสาม พึบอ่าโอเคตัวนี้พอได้เนาะพอพอสวยพอดูออกใช่ไหมคะโอเค ให้เด็กๆเขียนหน้าที่แปดนี้ให้เสร็จนะคะให้เสร็จให้หมดเลยนะ การบ้านวันนี้ก็คือให้เด็กๆเขียนหน้าที่แปดให้เสร็จเรียบร้อยส่วนเนื้อหาที่เราเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นสระเดียวทั้งหกตัวนี้เราชื่อคิดว่าเด็กๆน่าจะจำได้แล้วว่าอ่านว่า R O E U U ใช่ไหมคะ R O E U แล้วก็ U R แบบฝึกหัดทำตั้งแต่หน้าที่หกถึงหน้าที่แปดเลยนะคะ อ่ะสามหน้านี้ให้เด็กๆทำเสร็จปุ๊บ ถ่ายรูปส่งมาให้เราชื่อดูทั้งสามหน้านี้ มาที่ไลน์กลุ่มที่เราซื้อสร้างอัลบั้มว่าส่งงานวิชาภาษาจีนนะคะ ให้เด็กๆเข้าไปดูในไลน์ของเรานะคะ โอเค จากนั้นถ่ายรูปเสร็จแล้วก็จะได้ด้วยกันสามรูปใช่ไหมคะสามรูปให้พิมพ์ชื่อจริงนะคะ ชื่อจริง ชื่อชั้นเลขที่นะคะ ไว้ที่รูปทั้งสามรูปนี้ด้วย ห้ามเขียนมาแค่รูปเดียวนะ ต้องเขียนสามรูปนะคะ เพราะว่าเวลาเราซื้อตรวจเนี่ยบางทีอ่ามันมันเยอะใช่ไหมคะนักเรียนแล้วเราซื้อไม่รู้ว่าอ้าวสรุปแล้ว เขียนชื่อมาหน้านึงและอีกหน้านึงไม่เขียนแล้วสรุปแล้วอันนี้เป็นของใครอาจจะตกหล่นได้นะคะ โอเคเนาะอ่าวันนี้เราชื่อก็ทิ้งเนื้อหาไว้ถึงหน้าที่แปดของแบบฝึกหัดนะคะ โอเค ในครั้งหน้าเราชื่อจะเริ่มขึ้นเนื้อหาในบทที่สองแล้วนะคะ แต่ก็จะกลับมาทวนในบทแรกด้วย แล้วก็มาเริ่มเนื้อหาในบทที่สองนะคะ โอเคนะ ในวันนี้เราได้ทำแบบฝึกหัดเสร็จสิ้นแล้วในบทที่หนึ่งนะคะ ถึงหน้าที่แปดหวังว่านักเรียนทุกคนนะคะ จะทำและส่งมาให้เราชื่อตรวจนะคะในไลน์ขอให้เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจนทุกหน้านะคะ จะได้ไม่มีการตกหล่นนะคะ เวลาเราซื้อตรวจ บางคนบอกว่าเราซื้อขาหนูส่งแล้วทำไมเราซื้อไม่เช็คให้หนู บางทีนะคะ เขียนชื่อตกหล่น บางทีส่งมาแต่ไม่มีชื่อเราซื้อก็ไม่รู้ เพราะว่าบางทีแค่ชื่อไลน์อย่างเงี้ยเราซื้อก็ไม่รู้ว่าเป็นใครถูกไหมให้เขียนชื่อชั้นเลขที่มาเลยนะ โอเคสำหรับในวันนี้นะคะ เราซื้อก็มีเนื้อหามาสอนเท่านี้ ส่วนในครั้งหน้านะคะ ในครั้งหน้าเราก็จะมาเริ่มเรียนเนื้อหาบทที่สองนะคะ แล้วก็มาทบทวนในบทที่หนึ่งด้วยนะ โอเคสำหรับในวันนี้อย่าลืมทำการบ้านนะคะ โอเค เอาไว้เท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย ใจเจียน